สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้นเดือนนี้จะมีดาวย้ายอยู่3ดวง 3ดวงก็คือมีดาวศุกร์ย้ายวันที่ 2 มิถุนาแล้วก็ดาวพุธย้ายวันที่ 3 มิถุนาดาวอังคารก็ย้ายวันที่ 6 มิถุนาจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกันนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ดาวศุกร์กันนะ วันที่ 2 มิถุนายนดาวศุกร์จะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีเมษได้ตำแหน่งประเกษตร อยู่จนถึงที่ 2 กรกฎาคม ประเกษตรก็คือดาวศุกร์ดวงนี้อาจไม่ค่อยสมบูรณ์แบบละของคุณเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องของสุภะอยู่ในเรือนมรณะ เรามองในมุมบวกกันนะ คุณพ่อคุณเองหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คุณน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนหรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน หรือบางคนอาจจะมีการปฏิบัติธรรมก็ได้หรือจะประสบความสำเร็จ มีความสุขในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เหมือนกันหรือใครทำธุรกิจต่างประเทศธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตายประกันรับเหมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นปะ ช่วงนี้อาจจะเขาเรียกว่าจะดีมากน้อยแตกต่างกันไปนะอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วย ว่า ดาวสุภาคุณน่ะ ได้ตำแหน่งอะไร เห็นไหมคะมันต้องมีประกอบตรงนั้นอีกแต่ทีนี้คือดาวจรเนี่ยนะก็เลยมองตรงนี้ว่าบางคนอาจจะได้เข้ามา ไม่ว่าเป็นผลประโยชน์หรือลูกค้าก็ตามเนี่ยอาจจะได้เข้ามาเนี่ยพอประมาณก็ได้นะ แต่พอประมาณของทุกคนก็ต้องดูว่า คุณติดต่อลูกค้ากี่คน วันหนึ่งอะ หรือคุณลงทุนในธุรกิจต่างประเทศยังไงล่ะนะมันจะแตกต่างกันตรงนี้นะบริบทของแต่ละคนก็จะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบมั่ง มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่า สุภะเนี่ย เจ้านายคุณผู้หลักผู้ใหญ่คุณเองอ่ะ อาจจะ มีปัญหาอะไรล่ะเจ็บไข้ได้ป่วยไหมหรือ การเดินทางเนี่ย เพราะว่าสุภะก็หมายถึงการเดินทางไกลนะการเดินทางไกลของคุณเนี่ยอาจจะมีการดีเลย์ไหม หรือ เจ้านายคุณพ่อคุณเองก็อาจจะมีการดีเลย์ก็ได้คืออาจจะมีการเปลี่ยนวันเดินทางเองหรือถ้าก็เดินทางเป็นเครื่องบินอย่างเงี้ย นะก็บอกว่าอาจจะมีการ เครื่องบินดีเลย์ไปกี่ชั่วโมงล่ะ ประเกษตรคืออาจจะเป็นพอประมาณแต่พอประมาณก็ไม่รู้ว่าสักเท่าไหร่ของแต่ละคนนะคะ แต่ฝากอีกนิดนึงบางคนนะมีเกณฑ์ได้มรดกด้วยนะ ทีนี้ได้มรดกเนี่ยก็อาจจะ ได้มาพอประมาณ นะ หรือบางคนจะได้ทรัพย์สินจากต่างถิ่นต่างแดนเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องดูว่าถ้าได้ทรัพย์สินจากต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย เรามีญาติพี่น้องมีธุรกิจไหมมีทำอะไรของ แต่ละคนไหมในต่างถิ่นต่างแดนนะคะก็ดูตรงนี้นะ ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระอยู่ในมรณะเนี่ย เขาบอกว่าอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ มีค่าใช้จ่ายจิปาถะเกิดขึ้นก็ได้ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ ซื้อเพื่อรักษาสุขภาพตัวเองศัลยกรรมก็ได้ หรือมีเหตุให้คุณเสียเงินเพราะการดูแลคนอื่น กระเป๋าสตางค์หายก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะไม่พกพา กระเป๋าสตางค์ก็ได้ หรือค่าใช้จ่ายในการเดิน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเอง ค่าใช้จ่ายในเรื่องของรักษาสุขภาพได้เหมือนกันนะคะ คือค่าใช้จ่าย ในการรักษาพยาบาลต่างๆ ทีนี้ทุกคนก็ต้องดูว่า แต่ละคนเนี่ย ตอนนี้เป็นป่า สมมุติว่า พื้นเดิมคุณน่ะมีการเงินคุณเป็นมหาอุด ยังไงคุณก็มีรายจ่าย แต่ทีนี้รายจ่ายเนี่ย เป็นประเกษตร ดาวจรประเกษตร อาจต้องมีจ่ายบ้าง มีจ่ายบ้าง แต่มากน้อยก็แตกต่างกันไป อยู่ที่พื้นเดิมด้วย เพราะบางคนน่ะ การเงินเขาหามาได้เยอะ เขาต้องจ่ายเยอะเหมือนกันใช่ไหม หรือบางคนการเงินได้มานิดนิดหน่อยหน่อย แต่อาจจะมีรายจ่ายทำให้การใช้จ่ายของคุณเนี่ย หมุนเงินไม่ทัน มีการติดขัดได้เหมือนกันเห็นไหม คือมันจะแตกต่างกันที่พื้นเดิมหมดทุกคนละค่ะนะคะ ทีนี้ดูที่ดาวพุธกันบ้าง วันที่ 3 มิถุนายนเนี่ย ดาวพุธคุณเนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่มิถุนเนี่ยอยู่จนถึงที่ 23 มิถุนายน เป็นเกษตรตาธิบดี เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องตัวของคุณเอง ตนุกัมมะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเหมือนกัน กัมมะอยู่ในเรือนกัมมะ เขาบอกเลยคุณอาจจะเป็นคนที่มีความ บ้างาน จริงจังกับงานก็ได้ หรือ จะมีงานให้คุณเข้ามารับผิดชอบเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือมีการติดต่อประสานงาน ในเรื่องของการงานเอง ติดต่อไงก็ต้องมาดูแต่คนนะ แต่ว่า ดาวจรเนี่ยก็เป็นเกษตรก็ถือว่าไม่เสีย ถือว่าดี และเป็นเรื่องของดาวพุธ นั้นก็เลยมองว่ามันเรื่องของคำพูดทั้งหมดเลย รวมถึง ดาวพุธเองก็เป็นดาวเรื่องของ การงานเนี่ย การงานมาอยู่ในเรือนการงานเนี่ย แสดงว่าการงานคุณจะเจริญรุ่งเรืองดี ประสบความสำเร็จ เรียนมาด้านใด ด้านหนึ่งเนี่ยก็ได้ทำงานสิ่งที่คุณเรียนมา แต่มันเป็นเรื่องของคำพูด เรื่องของเอกสารต่างๆ แต่ทีนี้ ต้องบอกก่อนนะ ถ้าพื้นเดิมคุณน่ะ ดาวพุธคุณดี การงานคุณไม่มีสิทธิ์สะดุดติดขัด แล้วก็ดูว่าการงานคุณเนี่ยในพื้นเดิมไปอยู่ในเรือนอะไรอีก ถ้าอยู่ในเรือนดีหมด โยงไปอยู่ที่เรือนที่ดีอีก ดาวการงานไปอยู่เรือนดี และโยงไปอยู่อีกเรือนนึงก็ไปเรือนดี อันนี้ก็มีปัญหาเลยนะ การงานเจริญเติบโตแน่นอน แต่ถ้าดาวการงานคุณหรือตัวคุณเองเนี่ย อยู่ในเรือนที่เสียเงี้ย แสดงว่ามันต้องมีปัญหาละ <coughs> ขอโทษค่ะ มีปัญหาอะไรล่ะ การงานคุณต้องการแก้ไขกันได้ หรือการงานคุณเองอาจจะเป็นการ ถูก ตำหนิ นินทาใส่ร้ายป้ายสีไหม หรือเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยมันมีข้อบกพร่องอะไรเกิดขึ้นไหม การจ่ายเช็คการรับเช็คเอง หรือข้อมูลข่าวสารที่คุณได้ยินมาเนี่ยมันจริงเท็จหรือเปล่า แม้กระทั่งเครื่องมือสื่อสารคุณเองอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เน็ตไม่เสถียรก็ได้ ของแต่ละคน รวมถึงการส่ง ข้อความผ่านไลน์ผ่านอีเมลเห็นไหม คือเนี่ยมันจะต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว มันอาจจะมีคนที่ สมบูรณ์แบบเรื่องการงานไม่ติดขัดอะไรเลย ราบรื่นไปด้วยดี แต่บางคนก็จะมีการติดขัดบ้างก็ตรงนี้แหละอยู่ที่พื้นเดิมหมด เพราะว่าตอนนี้ดาวจรเป็นเกษตราธิบดียังไงอ่ะถือว่าดีนะณวันนี้ณเวลาจรนะ แต่ว่าจะปรับเปลี่ยนไปเรื่องของยังไงก็ต้องดูที่เดือน ที่ พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะ ทีนี้ที่ดาวอังคารกันบ้างวันที่ 6 มิถุนายนดาวอังคารจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ทีนี้ราศีสิงห์น่ะดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์ อังคารกับอาทิตย์จรเจอกันเนี่ยเขาเรียกคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง อังคารอยู่ที่ดาวราศีสิงห์เนี่ยอยู่จนที่ 27 กรกฎาคม 2018 เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของสาชะวินาศกับมรณะวินาศ เราสาชะวินาศเรามองในมุมบวกกันนะ มุมบวกนั่นคือวินาศคือสิ่งที่ช่วยเหลือคุณได้คืออะไรบ้างล่ะ เพื่อนฝูง คนรอบตัว สังคมรอบตัวคุณเอง การเดินทาง การสื่อสาร การคอมเมนต์ต่างๆ การประสานงาน ประชาชน ลูกค้า การสังสรรค์ก็ได้ นี่คือต้องไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะ ก็จะได้ความช่วยเหลือจากต่างๆนี้ แต่ถ้าเรามองในมุมลบ วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครก็บุคคลที่กล่าวถึงเนี่ยสามารถเป็นปัญหาให้เหมือนกัน เป็นปัญหาให้เป็นอุปสรรค เกิดอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน ก็เกิดจากอะไร สาชะคือการสื่อสารทั้งหมดแหละ เพราะคนเรายังใช้การสื่อสารใช่ไหม ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ดาวอังคารคุณอ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มรณะวินาศสิ่งที่ไม่ดีจะหมดไป หรือบางครั้งอ่ะ เพื่อนเราเอง เพื่อนเราที่อาจจะช่วยเราบางทีก็หายไปเลยก็มีนะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนหน้างานนะ ทีนี้กำลังจะบอกว่า ถ้าเรารู้แล้วว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้งอย่างเงี้ย อาจจะมีสิ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องของความคิด กับเพื่อนฝูงคุณเอง หรือสังคมรอบตัวคุณเองเนี่ย มันอาจจะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อันนี้ถ้ารู้แล้วนะมาให้ใจเย็นไม่ต้องทะเลาะกัน ปัญหาตรงนี้ก็ไม่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งการเดินทางคุณเนี่ย มันต้องติดขัด รู้แล้วนี่ เฮ้ย ถ้ามันมีการติดขัดเกิดขึ้น อ๋อ มันเป็นเพราะอย่างนี้ ดาวอยู่ตรงนี้นะ เราก็ ใจเย็นหน่อย อย่าหัวเสีย อย่าหงุดหงิด อย่าหงุดหงิด ทุกอย่างเนี่ย มันก็ มีวิธีแก้ไขกันได้หมดแหละ หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในการเดินทาง การเดินทางเราเนี่ย บางทีเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่อง รีบร้อนในการเดินทาง เดินไปศีรษะเราอาจจะชนพวกกระจกหรือชนอะไรที่มันอยู่เหนือศีรษะเราไป แม้กระทั่งของหล่นจากที่สูงใส่ศีรษะเราก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ มันก็จะมีบริบทที่จะแตกต่างออกไปนะ แต่ทีนี้เพียงบอกได้ว่าอังคารอยู่ในอาทิตย์เนี่ย เราระมัดระวังนิดนึง ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนาถึง 27 กรกฎาคมเนี่ย อะไรก็ตามขอให้อดทน แล้วก็ให้ใจเย็น ปัญหาทุกปัญหาทุกคนสามารถแก้ไขได้นะ ถ้าทุกคนมีสติเรารู้แล้วนี่ว่าดาวอาทิตย์ ดาวอังคารอยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่ ถ้ามันมีแนวโน้มมันมีอะไรจะเกิดขึ้น ทำใจ ค่อยๆแก้ไขกันไป ถ้าคุณรู้กันนะคิดว่าไอ้ปัญหาต่างๆนะ มันก็จะเกิดเพียงนิดหน่อยนะ ต้องบอกเงี้ย อันนี้คือสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็มีแค่นี้ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ